ควบคุมภาษาอปนนวานียีนซิกาแอ p p ปิลมักถูกนำไปใช้ในการอบขนมหวานที่อร่อยเช่น Apple c r ลคร l e บหรือพายแ p p l e ิลมักถูกนำไปใช้ในการอบขนมหวานที่อร่อยเช่น Apple c r ลคร l e บหรือพาย กล้วยเป็นส่วนผสมพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับสมูทตี้โดยให้ความหวานและความครีมมี่อย่างธรรมชาติกล้วยเป็นส่วนผสมพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับสมูทตี้โดยให้ความหวานและความครีมมี่อย่างธรรมชาติองุ่นเคยถูกเก็บเกี่ยวและนำไปทำเป็นไวน์โดยอารยธรรมโบราณหลายพันปีที่แล้ว อัง,งุนเคยถูกเก็บเกี่ยวและนำไปทำเป็นไวน์โดยอญญารยธรรมโบราณหลายพันปีที่แล้วสตรอบเบอรี่จะเข้าฤดูการใหม่เร็วๆนี้ทำให้เหมาะสำหรับปิกนิกในฤดูร้อนสตรอบเบอรี่จะเข้าฤด,ดูการใหม่เร็วๆนี้ทำให้เหมาะสำหรับปิกนิกในฤดูร้อน หา,าทท yeah ห,าหากคุณต้องการของว่างที่มีประโยชน um ์ส้มเป็นตัวเลือกที่ดีเนื่องจากมีวิตามินซีเป็นปริมาณมากหากคุณต้องการของว่างที่มีประโยชน์ส้มเป็นตัวเลือกที่ดีเนื่องจากมีวิตามินซีเป็นปริมาณมากมักใช้เลมอนเพื่อเพิ่มรสชาติสดชื่นและเปรี้ยวให้กับอาหารและเครื่องดื่ม มักใช้เลมอนเพื่อเพิ่มรสชาติสดชื่นและเปรี้ยวให้กับอาหารและเครื่องดื่มบลูเบอร์รี่ถูกแช่แข็งเพื่อคงความสดชื่นสำหรับการนำไปใส่สมูทตี้และการอบบลูเบอร์รี่ถูกแช่แข็งเพื่อคงความสดชื่นสำหรับการนำไปใส่สมูทตี้และการอบ รัสเบอรี่จะถูกเก็บจากพุ่มตอนที่สุกและหวานอย่างสมบูรณ์รัสเบอรี่ Raspberry จะถูกเก็บจากพุ่มตอนที่สุกและหวานอย่างสมบูรณ์เชอรี่เป็นผลไม้ที่ฉันชอบมากที่สุดตั้งแต่เด็กและฉันยังคงรักมันจนถึงตอนนี้ เชอร์ี่เป็นผลไม้ที่ฉันชอบมากที่สุดตั้งแต่เด็กและฉันยังคงรักมันจนถึงตอนนี้เมื่อสับป,ประรดถ,ถูกย่างมันจะสร้างรสชาติคาราเมลที่อร่อยเมื่อสับป,ประรดถ,ถูกย่างมันจะสร้างรสชาติคาราเมลที่อร่อยแตงโมมักถูกเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อน เนื่องจากมีความสดชื่นและช่วยบำรุงร่างกายแตงโมมักถูกเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อนเนื่องจากมีความสดชื่นและช่วยบำรุงร่างกายพีชเคยถูกนำไปใส่ในขนมหวานหลายชนิดเช่นคอบเบิ้ลทาร์ตและไอศกรีม พีทเคยถูกนำไปใส่ในขนมหวานหลายชนิดเช่นเค้กเบิล้ลทาตและไอศกรีมกีวีบางครั้งถูกเติมในสลัดผลไม้เพื่อสีเขียวที่สดใสและรสชาติเปรี้ยวกีวีบางครั้งถูกเติมในสลัดผลไม้เพื่อสีเขียวที่สดใสและรสชาติเปรี้ยว บรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์สามารถนึ่งย่างหรือผัดบรอกโคลีเป็นผักที่มีประโยชน์สามารถนึ่งย่างหรือผัดผักขมทุกผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอกเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่อร่อย ผักโขมถูกผัดกับกระเทียมและน้ำมันมะกอกเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่อร่อยพริกขี้หนูมักถูกยัดไส้ด้วยข้าวหมูหรือผักอื่นๆแล้วนำไปอบในเตาอบพริกขี้หนูมักถูกยัดไส้ด้วยข้าวหมูหรือผักอื่นๆแล้วนำไปอบในเตาอบ มะม่วงไม่เพียงแต่อร่อยเมื่อกินเป็นตัวเดี่ยวยังเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในซันซาและสมูตตี้มะม่วงไม่เพียงแต่อร่อยเมื่อกินเป็นตัวเดี่ยวยังเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในซันซาและสมูตตี้หากคุณต้องการทำสลัดส,สีสันลองเพิ่มแครอทขูดเพื่อเพิ่มความกรอบและความหวาน หากคุณต้องการทำสลัดสีสันลองเพิ่มแครอทขูดเพื่อเพิ่มความกรอบและความหวานถั่วลูกเก่าเคยไม่ได้รับความนิยมจากหลายคนแต่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบันถั่วลูกเก่าเคยไม่ได้รับความนิยมจากหลายคนแต่ได้เป็นที่นิยมในปัจจุบัน กระเทียมเป็นส่วนผสมที่สำคัญในอาหารหลายชนิดเพิ่มความหอมและรสชาติให้กับอาหารกระเทียม <c oughs> เป็นส่วนผสมที่สำคัญในอาหารหลายชนิดเพิ่มความหอมและรสชาติให้กับอาหารมันฝรั่งเป็นอาหารที่หลากหลายสามารถเตรียมให้เสร็จสมบูรณ์ในหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการอบหรือทอด มันฝรั่งเป็นอาหารที่หลากหลายสามารถเตรียมให้เสร็จสมบูรณ์ในหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการอบหรือทอดมอข้าวโพดหวานมักถูกเพลิดเพลินในงานบาร์บีคิวไม่ว่าจะกินเป็นซี่โครงหรือผสมกับสลัดมอข้าวโพดหวานมักถูกเพลิดเพลินในงานบาร์บีคิวไม่ว่าจะกินเป็นซี่โครงหรือผสมกับสลัด

มะเขือยาวเริ่มปลูกครั้งแรกในอินเดียโบราณและยังได้รับความนิยมในอาหารอินเดียในปัจจุบันมะเขือยาวเริ่มปลูกครั้งแรกในอินเดียโบราณและยังได้รับความนิยมในอาหารอินเดียในปัจจุบันแตงกวาเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้สดชื่นในสลัดแซนด์วิชและแม้กระทั่งซุปเย็น แตงกวาเป็นส่วนผสมที่ช่วยให้สดชื่นในสลดัดแซนวิชและแม้กระทั่งซุปเย็นโหระพามักใช้ในการทำอาหารอิตาลีเช่นในเมนูเพสโต้หรือโรยบนพิซซ่ามาการิต้าโหระพามักใช้ในการทำอาหารอิตาลีเช่นในเมนูเพสโตหรือโรยบนพิซซ่ามารการิต้า มะเขือเทศเชอร์สามารถอบในเตาอบพร้อมน้ำมันมะกอกและสมุนไพรเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่ง่ายแต่รสชาติอร่ออยยอมะเขือเทศเชอร์สามารถอบในเตาอบพร้อมน้ำมันมะกอกและสมุนไพรเพื่อทำเป็นเครื่องเคียงที่ง่ายแต่รสชาติอร่อยยอลูกแพร์ถูกต้มในวนยแดงทำให้เกิดของหวานที่หรูหราและสง่างาม ลูกแพ้ถูกต้มในวายแดงทําให้เกิดของหวานที่หรูหราและสง่างามขึ้นฉ่ายเป็นของว่างที่มีแคลอรี่ต่ําและเข้ากันได้ดีกับของแช่เช่นฮัมมุสหรือชีสครีมขึ้นฉ่ายเป็นของว่างที่มีแคลอรี่ต่ําและเข้ากันได้ดีกับของแช่เช่นฮัมมุสหรือชีสครีม